ตัดโหดโคตรเหี้ยม ประพันธ์โดยอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา บทที่ 4 ถ้ำนางเป็นถ้ำที่อยู่ใต้ดอยขุน เขตอำเภอเวียงดาวนั่นเอง ห่างจากไร่เวียงดอยราวๆ4 กิโลเมตร ทางที่ไปคือเดินเท้าเท่านั้น มันเป็นถ้ำที่ข้างในมีความสลับซับซ้อนสวยงาม เข้าไปถ้าไม่ทำเครื่องหมายให้ดีๆ มีหวังหลงทางออกมาไม่ได้อย่างแน่นอน อัครเดชและพรรคพวกได้สำรวจไว้นานแล้ว พอเขาวางนโยบายที่จะผลิตเฮโรอีนนอกไร่เวียงดอยถ้ำนางแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่เลือกไว้ และในทันทีที่พ่อเลี้ยงหนุ่มใจถึงก็ลำเลียงฝิ่นดิบอันเป็นปัจจัยหลักในการผลิตเฮโรอีนกับน้ำยาส่วนผสมหลักมาไว้ในถ้ำแห่งนี้ยามค่อนรุ่ง ระยะทางเพียง4 กิโลเมตรจากไร่เวียงดอยพลพรรคของอัครเดชจึงเดินแค่ชั่วโมงเศษเท่านั้น หินหาดนาคซึ่งเป็นหัวหน้านำพลพรรคในครั้งนี้โดยมีศักดิ์และอาคมเป็นสมุนซ้ายขวาคนงานที่ไว้ใจได้อีก5 คนทำการเปอะฝิ่นหรือสะพายฝิ่นมาคนละ30 จ้อย 1 จ้อยเท่ากับ1 กิโลกับอีก6 ขีด อีกขบวนหนึ่งนำโดยทองหรือน้อยทองซึ่งลำเลียงกระทะสำหรับเคี่ยวเฮโรอีนและน้ำยาเคมีโดยใช้ห่อบรรทุกมาถึง10 ตัว จีนห่อมือเคี่ยวอีก2 คนมาถึงถ้ำเมื่อสว่างพอดีทองซึ่งศักดิ์ศรีเป็นถึงหัวหน้าคนงานทั้งหมดได้สั่งให้ปัดกวาดถ้ำนางแห่งนี้จัดวางกระทะและข้าวของเครื่องใช้ตามที่จีนห่อทั้งสองต้องการจะวางฝ่ายที่หุงหาอาหารก็ทำไป ทุกอย่างเข้าที่เมื่อเวลาเกือบ9 โมงเช้า หินกับทองกำลังนั่งลงเพื่อปรึกษากันและกำลังรายงานให้อัครเดชทราบทั้งสองต้องสะดุ้งลูกพี่ผมจับชาวบ้านได้2 คนอยู่ถ้ำโถงข้างนอกครับ ศักดิ์รายงานเสียงรัวที่ปากถ้ำเข้าคูหาลับ ชิบหายแล้วสายตำรวจหรือเปล่าวะ หัวหน้ามือสังหารหลุดปากออกมา งั้นยิงทิ้งเลยไหมลูกพี่ อย่าเพิ่งเราต้องสอบสวนมันก่อน ทองกลับเป็นฝ่ายบอกจากนั้นทั้งทองและหินรีบออกมายังถ้ำโถงซึ่งศักดิ์และอาคมจับชาวบ้านสองพ่อลูกมัดมือไพล่หลังติดกับหินงอกกลางถ้ำชาวบ้านทั้งสองหน้าตาตื่นปากคอสั่น หินตรงเข้าไปกระชากผมชายผู้เป็นพ่อ มึงเข้ามาทำอะไรในถ้ำนี้วะ ข้ามาตีผึ้งผา มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผึ้งผา มันต้องเดินลัดตรงนี้ ไปออกทางผาลาดด้านโน้น ถึงจะมองเห็นผึ้งผา แล้วไอ้นั่นล่ะ ใคร หินชี้ไปทางเด็กวัยรุ่น ซึ่งถูกมัดอยู่ข้างๆ ลูกข้า บ้านมันอยู่ตรงไหน ตีนดอยนี่เอง ระยะทางห่างจากที่นี่เท่าไหร่ เมื่อก่อนทำไมไม่เห็นมีบ้านคนวะ ข้ากับชาวบ้านเพิ่งจะอพยพมาอยู่นี่เมื่อ 3-4 เดือนก่อน ระยะทางจากนี่ลงไปเข้าหมู่บ้านข้าก็ไม่เกิน100 เมตร ออกไปยืนหน้าถ้ำยังมองเห็นหลังคาบ้านอยู่เลย อนิจจาคำพูดซื่อบริสุทธิ์ของชาวบ้านกลับกลายเป็นพิษภัยในภายหลัง ทองถามบ้าง มีทั้งหมดกี่หลังคาเรือน6 หลังคาเรือน อพยพมาจากไหน บ้านห้วยจะนะเลยไปอีก4 กิโลเมตร ที่นั่นไม่มีที่ทำกิน ดินก็จืดไปแล้ว หินรีบกระซิบทอง เอาไงดีพี่ พ่อเลี้ยงเอกพูดเสมอว่าคนตายพูดไม่ได้ไม่ใช่หรือ แน่นอนครับ หัวหน้ามือสังหารเดินมาชิดชาวบ้านคนนั้น ถามอีกนิดแล้วกูจะปล่อยมึงกับลูกไป ถามมาเถอะข้ารู้อะไรในถ้ำนี้ดี เข้าออกทุกวัน ป่าแถวๆนี้ข้ายิ่งรู้ใหญ่เลย หนักเข้าไปอีกเมื่อชายคนนั้นบอกเช่นนั้น แถวๆนี้มีตชด.ลาดตระเวนมาถึงไหม มาถึงเมื่อเดือนก่อนก็มา มันถามอะไรพวกมึงบ้าง หินถามเสียงรัว ก็ถามว่ามีพวกขนฝิ่นผ่านมาทางนี้ไหม มีคนแปลกหน้าผ่านมาบ้างหรือเปล่า หรือไม่ก็พวกทหารต่างชาติใช้เส้นทางนี้หรือเปล่า หัวหน้ามือสังหารหันมาสบตาหัวหน้าคนงานไร่แล้วถามต่ออีก พวกมึงมีทั้งหมดกี่คน ชายกี่คน หญิงกี่คน เด็กคนแก่กี่คนบอกมาให้หมดหมด ชายคนนั้นหันไปทางลูกชาย ไอ้แดง เอ็งจำได้ไม่ใช่หรอว่ายอคนบ้านเรามีกี่คน บอกเขาไปสิ ผู้ชาย10ผู้หญิง8คนแก่ทั้งชายและหญิงจำนวน5เด็ก20รวมทั้งข้าด้วย เด็กวัยรุ่นผู้ชายคนนั้นบอกเสียงฉะฉาน ดี มึงกลับบ้านไปซะ พลันนั้นหินกระชากจุด357ออกจากเอว ชาวบ้านคนนั้นโวยวายทันที อ๋อไหนบอกว่าจะปล่อยข้ากลับไปไง ใช่ กลับบ้านเก่าไงล่ะไอ้สัตว์ เสียงปืนระเบิดขึ้นสองนัดซ้อนหน้าผากของสองพ่อลูกกลวงโบมันสมองปนเลือดกระจายติดหลักหินงอกกลิ่นคาวคุ้ง หินหาดหน้าเก็บปืนโดยเป่าที่ปากกระบอกเพราะมีควันเขม่าออกมานิดหนึ่ง ระบบการของขบวนการผลิตยาเสพติดและระบบการค้ายาเสพติดไม่เคยไว้ชีวิตคนดังต่อไปนี้ คนที่เห็นเส้นทางขนฝิ่นคนที่เห็นกระบวนการทำคนที่บังเอิญมาอยู่ร่วมในถ้ำคูหาอาณาจักรที่พวกมันใช้เป็นฐานผลิตหรือฐานกำลังขนยาเสพติดโดยเฉพาะคนที่ร่วมขบวนการยาเสพติดทุกคนเข้าได้แต่ออกไม่ได้จะออกได้ก็เป็นศพไปเท่านั้น ชาวบ้านสองพ่อลูกซึ่งมาตีผึ้งบนหน้าผาเป็นประจำมาเช้าวันนี้ดันจะเอกับขบวนการผลิตยาเสพติดเข้าต้องสังเวยชีวิตในทันที พวกมันถือมติเพียงอย่างเดียวคนตายพูดไม่ได้ ศักดิ์และอาคมพร้อมทั้งคนงานของทองช่วยกันลากร่างไร้วิญญาณของสองพ่อลูกออกไปจากถ้ำโถงทางคูหาข้างหลังจากนั้นทำการเผาจนสิ้นซากไม่เหลือร่องรอยใดๆไว้เห็นอีกต่อไป ทองกับหินรีบเข้ามาในคูหาที่พักชั้นใน ซึ่งมีวิทยุสื่อสารขนาดใหญ่แบบที่ตำรวจโรงพักเพื่อจะรายงานให้ทางไร่เวียงดอยทราบ เดี๋ยวก่อนพี่ทองอย่าเพิ่งวอเราปรึกษากันให้ดีเสียก่อน หินเบรก งั้นเองก็ว่ามาสิ ตอนนั้นที่เรามาสำรวจมันไม่มีหมู่บ้านเวลานี้มีชาวบ้านมาตั้งห่างจากถ้ำนางเพียงแค่100 กว่าเมตรเห็นทีต้องเคลื่อนไปหาถ้ำอื่นเสร็จแล้วมั้งพี่ นั่นสิแต่ข้าสำรวจดูก่อนหน้านั้นสมัยพ่อเลี้ยงพงบริเวณรัศมี10 กว่ากิโลเมตรไม่มีถ้ำอีกเลยที่นี่ดีที่สุดข้างในมีทางน้ำหยดมีทางทะลุออกหลายแห่งบางแห่งลงไปกับลำห้วยซึ่งเป็นทางหนีที่วิเศษที่สุดด้วย แปลว่าพี่ทองจะยึดมั่นที่นี่ ข้าสำรวจละเอียดถึง2 ครั้งแล้วเป็นทำเลที่วิเศษสุดสำหรับเคี่ยวยาถ้าต้องย้ายไปที่อื่นก็น่าเสียดาย งั้นเอาไงล่ะ ให้ชาวบ้านย้ายออกไป ทองบอกเสียงเข้ม จะไหวหรือพี่ให้ชาวบ้านย้ายออกไปพวกเขาพบแหล่งทำมาหากินที่ดีแล้วนะ เองอยากรู้ใช่ไหมว่าควรทำยังไงต่อ ก็อยากรู้สิพี่ วิทยุถามพ่อเลี้ยงเอกสิ หินหาดนาคมองหน้ารุ่นพี่นิดนึงแล้วไม่เอ่ยอะไรอีกรีบคว้าโฟนวิทยุสื่อสารแรงสูงชนิดพิเศษที่อัครเดชซื้อมาจากญี่ปุ่นโดยตรง จากถ้ำนางถึงเวียงดอยจากถ้ำนางถึงเวียงดอย ครู่เดียวเท่านั้นก็มีเสียงกระหึ่มดังขึ้น เวียงดอยได้ยินแล้วเปลี่ยน เวลานี้เข้าที่ตั้งเรียบร้อยแล้วมีปัญหานิดหนึ่งขอเรียนถามเวียงดอย ว่ามา ตีนดอยห่างไปราวๆ100 เมตรเศษมีชาวบ้านอพยพมาตั้งหมู่บ้าน6หลังคาเรือนมีคนทั้งหมดราวๆ50คนทั้งลูกเล็กเด็กแดง ยังไงว่าต่อไป เสียงกระหึ่มออกจากลำโพงซึ่งอยู่ด้านล่างของวิทยุชนิดพิเศษนี้ เมื่อครู่ที่ผ่านมาจับชาวบ้านสองคนพ่อลูกกำลังจะเข้ามาในถ้ำเพื่อไปตีผึ้งผาที่อยู่หน้าผาซึ่งต้องผ่านถ้ำไปไอ้ศักดิ์จับได้มัดติดหินงอกผมกับพี่ทองสอบสวนได้ความดังกล่าวจากนั้นก็ส่งกลับขึ้นเมืองบน ดีคนตายพูดไม่ได้มึงจำใส่ใจไว้ ครับผมพี่ทองบอกว่าทำเลที่นี่วิเศษที่สุดแล้วลงใต้ดอยมุดก้นห้วยก็ยังได้เห็นพี่ทองบอกว่าไม่อยากจะย้ายเลยผมจึงเรียนปรึกษาพ่อเลี้ยงครับ ให้ชาวบ้านย้ายสิ บอกออกมาเป็นประโยคเดียวกันกับทองบอกราวกับใจของทองและพ่อเลี้ยงอัครเดชตรงกัน คงยากมากกำมังครับเพราะชาวบ้านกำลังลงหลักลงฐานแน่นหนาเราจะสั่งย้ายคงไม่ยอมไป อีหน้าโง่พูดออกมาได้ไงวะว่าชาวบ้านไม่ยอมย้ายถามน้อยทองสิวะว่าทำไงให้ชาวบ้านย้าย พี่ทองก็ให้ผมเรียนถามพ่อเลี้ยง กูบอกให้แล้วต่อไปมึงยังโง่อยู่อีกแล้วก็ไปจากกูได้เลย จากนั้นเสียงดังกระหึ่มจากลำโพงบอกถึงวิธีทำให้ชาวบ้านย้ายออกจากหลักแหล่ง ตะวันลับเหลี่ยมดอยไปนานแล้วชาวบ้านตีนดอยนางกินข้าวกินปลากันทุกครัวเรือนแสงไฟจากไม้สนเกี้ยสว่างวมแวมเกือบทุกหลังคาเรือนเพราะจุดไม้สนน้ำมันไว้หน้าบ้านคล้ายไฟนีออนตามเสาจันตาหยิบไม้ไผ่ที่ตีบอกสัญญาณขึ้นมาพูดจาตกลงกับทองและหินเรียบร้อยแล้วเคาะสัญญาณลงไป เว้นระยะหนึ่งแล้วเขาก็หวดไปอีก จากนั้นก็วางไม้ไผ่ตีบอกสัญญาณคนบ้านป่าลงข้างๆลุงจันทานี่สัญญาณอะไรบ้างบอกทีเถอะ ทองถามขึ้น อ๋อเรียกให้กลับบ้านแล้วมาประชุมด่วนที่บ้านข้างไง หัวหน้าหมู่บ้านขนาดจิ๋วบอกหินรีบถาม ดึกดื่นขนาดนี้ยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันอยู่อีกหรือลุง บางคนมันออกล่าสัตว์ไปไกลๆไง อ๋อ อ่ะนั่นผู้ชาวบ้านมาแล้ว หัวหน้ามือสังหารพ่อเลี้ยงอัครเดชเอ่ยเมื่อเห็นชาวบ้านตีนดอยนางแห่งนี้ถือคบไฟไม้เกียะเดินตรงเข้าประตูบ้านหัวหน้าบ้านกันหลายคนสองจอมวายร้ายแห่งขบวนการผลิตยาเสพติดใจระทึก ครึ่งชั่วโมงต่อมาจันตาหัวหน้าบ้านวัย50เศษเริ่มสำรวจลูกบ้านโดยละเอียดซึ่งไล่เดี้ยไปทุกครัวเรือนพอรู้จักหน้าค่าตากันหมดหันมาบอกกับแขกแปลกหน้าทั้งสองว่า ขาดหายไปสองคือไอ้น้อยกับลูกชายมัน ทั้งหมดกี่คนแล้ว52ทั้งตัวข้าปกติมี54ทั้งที่ยังไม่กลับ ทองรีบเอ่ยกับชาวบ้านทันทีเมื่อมากันครบซึ่งแหงนหน้ามองหน้าตาแทบไม่กระพริบ ผมเป็นพ่อเลี้ยงป่าไม้ได้รับสัมปทานทำไม้ในป่าข้างหน้าโน่นตอนนี้พักอยู่ที่บนถ้ำนางเหตุที่มาประชุมพี่น้องก็เพราะว่าผมจะตัดถนนผ่านเข้ามาจึงมาบอกพี่น้องทุกคน เมื่อเป็นเช่นนี้ผมมีของจะตอบแทนพี่น้องเพื่อขอความสะดวกพรุ่งนี้ผมจะเอาข้าวสารมาแจกหลังคาละกระสอบเงินอีกหลังคาละ 5,000 เกลือหลังคาละ2กระสอบเล็ก ชาวบ้านหลุดปากดีใจตาโตเป็นเสียงเดียวทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่พ่อเลี้ยงอัครเดชวางไว้โดยสั่งการทางวิทยุ ทองเอ่ยอีก พรุ่งนี้ราวๆ 10 โมงเช้าล่อจำนวน20กว่าตัวจะนำข้าวและเกลือที่ว่ามาถึงที่นี่ตอนนี้วิทยุสั่งไปแล้ว ชูวิทยุมือถือให้ดูจันตารีบขัดขึ้น ไหนๆก็จะแจกของกันแล้วข้าขอของเพิ่มอีกนิดเถอะ อะไรว่ามาเลยเรายินดีให้หมด ผ้าขาวม้ากับผ้าถุงของผู้หญิงเห็นไหมผ้าขาวม้าข้าก็ขาดกระรุ่งกระริ่งผ้าถุงของผู้หญิงก็ขาดกันทุกคนจนมองเห็นก้นขาวโร่แล้วข้าขอกับพ่อเลี้ยงเถอะนะ ได้เลยลุงจันทาเดี๋ยวกลับขึ้นถ้ำผมจะวิทยุสั่งลูกน้องให้จัดหามาตามที่บอกจะเอาเผื่อๆด้วยบางทีถ้าทันก็จะเอากางเกงสะดอเสื้อหม้อห้อมมาให้ผู้ชายบ้านเราถ้าไม่ทันขอผลัดเป็นโอกาสหน้า สาธุ คราวนี้ยกมือไหว้ท่วมหัวกันทั้งหมู่บ้านหินสกิด พี่ทองถามเรื่องตชด.พี่น้องครับเส้นทางนี้มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองผ่านมาบ้างไหมทหารต่างชาติพม่าข่าฮ้อหรือไทยใหญ่ผ่านมาบ้างหรือเปล่า ชาวบ้านชายคนหนึ่งรีบบอก2 เดือนก่อนตชด.ลาดตระเวนผ่านมาทางบ้านเราจดคำถามพวกเราไปหลายอย่าง อะไรบ้าง ก็ถามแบบพ่อเลี้ยงเมื่อกี้นั่นแหละมีกี่คนผู้หญิงผู้ชายคนแก่เด็กเล็กกี่คนทำมาหากินอะไรเราก็บอกไปตามนั้นเรื่องทำมาหากินเราก็บอกว่าทำไร่ข้าวกับล่าสัตว์ อ๋อรู้ไงอีกตชด.ก็บอกว่าถ้าต้องการอะไรก็ให้ไปบอกหรือรู้เห็นพวกขนฝิ่นผ่านก็ให้ลงไปบอกพวกเคี้ยวยาก็ดีถ้าพบเห็นให้รีบแจ้งเท่านี้แหละ จันตาเสริมอีกว่า ข้าก็อยากจะเป็นหูเป็นตาให้กับบ้านเมืองเหมือนกันเพื่อจะได้ทำที่การและได้ทะเบียนบ้านพวกที่เกิดใหม่พวกนี้ไม่มีใบเกิดกันเลยสักคนกลายเป็นคนเถื่อนไปกันหมด ไม่เป็นไรผมจะไปบอกกับทางอำเภอเองรับรองว่าหมู่บ้านหกหลังนี้ไม่เป็นหมู่บ้านเถื่อนอีกต่อไป งั้นก็ยิ่งดีเลยต้องอาศัยไหว้วานพ่อเลี้ยงแล้ว ข้ากับลูกบ้านขอเป็นคนงานปางไม้ด้วย ได้เลยลุงเราให้ค่าแรงวันละ80 บาทพอใจไหม ชาวบ้านหลุดปากอีกครั้งต่อค่าแรง80 บาทเพราะค่าของเงินในบ้านป่านาดอนยังแพงอยู่มีแบงค์500รับรองอดเข้าแน่ๆเพราะชาวบ้านไม่มีทอน เอาละเอาละผมขอทุกคนไปยืนรวมกันทางโน้นนะผมจะถ่ายรูปทุกคนไว้เพื่อจะได้นำภาพถ่ายยืนยันกับทางอำเภอขอออกที่ทำมาหากินให้หรือทำทะเบียนบ้านด้วย เท่านั้นเองชาวบ้านทั้งหมดก็ขยับไปยืนเป็นกลุ่มที่ผนังบ้านของจันตาหินรีบนับจำนวนคนดูเพราะไม่แน่ใจเนื่องจากระหว่างประชุมมีคนลุกไปหนักไปเบาอยู่ 2-3 คน ลุงจันตานับดูซิขาดใครบ้าง หัวหน้าบ้านวัย50เศษรีบสำรวจลูกบ้านตนเองอีกครั้งอย่างละเอียดแล้วหันมาบอก ครบค่ะพ่อเลี้ยงถ่ายได้เลย ชาวบ้านหกหลังตีนดอยนางเตะท่าให้ถ่ายรูปบางคนทำท่าจะยิ้มด้วยซ้ำฉับพลันทันใดแสงสว่างวาบขึ้นและมีเสียงด้วย เสียง M16 ผสานกับเสียง SK ดังหูดับตับไหม้จากศักอาคมและหินมือสังหารทั้งสามรัวเข้าใส่ชาวบ้านเคราะห์ร้ายเหล่านั้นชนิดที่เรียกว่าคนไหนดิ้นถูกจ่อยิงตรงศีรษะให้ดับดิ้นสิ้นชื่อกันไปเลยวายร้ายทั้งสามใช้เท้าเขี่ยร่างไร้วิญญาณเหล่านั้นซึ่งเปรอะเปื้อนด้วยเลือดแทบนองพื้น บางร่างเข่งขายังสั่นระริกบางร่างมือไม้ดิ้นยึกยึกอยู่ เผา ทองสั่งการเสียงก้องเท่านั้นเองบ้านทั้งหกหลังก็ถูกเผาเรียบและ52ชีวิตกลายเป็นเถ้าถ่านในเวลาต่อมา ขบวนการนี้ไปทางไหนมีแต่หายนะและความฉิบหายวายวอดมันไม่เคยปราณีใครและมันไม่เคยไว้ชีวิตใครที่รู้เห็นการกระทำของพวกมัน ปานเรขาตื่นตั้งแต่เช้ารีบออกจากหอพักขึ้นรถสี่ล้อกลับบ้านด้วยหัวใจพองโตเพราะวันนี้เป็นวันนัดที่สำคัญปีกว่าแล้วที่ไม่ได้เห็นหน้ากันและกันได้ยินแต่เสียงพูดที่ติดต่อกันไม่มีขาด ว่าที่หมอสาวสวยลงที่บ้านหลังจากชำระค่าสี่ล้อสองแถวแล้ว และเมื่อเข้าไปในบ้านชุลีเข้ามากอดไว้แน่น ทูลหัวของป้ามาแล้วหิวยังจ๊ะป้าทำโจ๊กอร่อยๆที่หนูชอบทานไว้รอแน่ ค่ะทานเสียหน่อยก็ดี จากนั้นหมอสาวก็เข้าไปที่ห้องรับประทานอาหารนั่งตรงเก้าอี้ที่เคยนั่งเสมอๆชุลีจัดแจงเสิร์ฟโจ๊กร้อนๆหอมกรุ่นพร้อมทั้งน้ำส้มปานเรขารับประทานช้าๆชุลีนั่งตรงข้ามชื่นชมหลานสาวคนโปรดไม่ขาดปาก ถึงปีนี้แล้วหลานป้า24ย่างแล้วสินะ ค่ะเป็นสาวแก่แล้วใช่ไหมคะคุณป้า โอ้ยสมัยนี้ไม่มีคำว่าสาวแก่หรอกเพราะสาวสมัยนี้เรามาเรียนกันสูงๆจะแก่ได้ยังไงถ้าสมัยป้าสิไม่ว่ากัน20ถือว่าแก่แล้วจริงๆหนูน่ะกำลังสวยจัดทีเดียวจ้า หมอสาวชะงักช้อนตักโจ๊กใส่ปาก สวยยังไงคะสวยจัดคุณป้าอธิบายหน่อยสิ ก็สวยสะพรั่งไง อ๋อถ้าเป็นดอกไม้ก็หอมจนฉุนบานฉ่ำโรมแมลงผู้คลุกเคล้าเกสรตะหงิดตะหงิดกลีบดอกนี้หุบเข้าหุบออกใช่ไหมคะ เธอเอ่ยถามเสร็จก็หัวเราะคิกชุลีคอนควับทันที หนูของป้าละก็ว่าเสียน่าเกลียดเชียวไม่ถึงขั้นหรอกสวยสะพรั่งก็แล้วกันไม่ต้องเจรไนทั้งนั้นนี่ว่าแต่โจ๊กของป้าเป็นยังไงบ้างจ๊ะ อร่อยค่ะ อร่อยทำไมไม่ต่ออีกถ้วยล่ะ ไม่หรอกค่ะประเดี๋ยวกิฟจะไปทานอาหารกลางวันกับพี่พิงนัดกันไว้แล้วขืนทานโจ๊กมากแล้วก็ทานอะไรไม่ลง ผู้เป็นป้าคอนควับควับ แปลว่าป้าห้ามหนูไม่ได้จริงๆใช่ไหม คุณป้าขากิฟกับพี่พิงรักกันมาตั้ง5 ปีแล้วนะตั้งแต่เรายังเรียนปีหนึ่งกันแล้วเมื่อกิฟจบหมอก็จะแต่งงานกันป้าเพียรอย่าห้ามต่อไปอีกเลยเห็นใจกิฟเถอะนะคะ แต่หมวดพิงจนนะ รวยจนไม่สำคัญค่ะขอให้ใจตรงกันและรักกันเข้าใจกันเท่านั้นก็พอคุณป้าคิดดูสิคะถ้าให้กิฟไปแต่งกับคนมั่งมีแต่เขาไม่รักเราจริงหรือเผลอๆมีเมียมาแล้วมันไม่แย่หรอกคะ แม้พี่พิงจะจนแต่ก็เป็นคนดีกิฟพูดแค่นี้แหละ งั้นป้าก็คงห้ามไม่ได้ พูดแล้วก็นึกถึงวรพจน์นะ ถ้าไม่เป็นแบบนั้น ป่านนี้ก็จบมหาลัย มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีไปแล้ว อาจจะเป็นผู้แทนเหมือนชายเขา ปานเรขาถอนหายใจเฮือก พี่พจน์รั้งเองพูดกันเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ไม่ยอมเชื่อ กิฟหมดปัญญาค่ะ ได้แต่สงสาร แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่รู้ป่านนี้หายสาบสูญไปไหน กิฟก็ไม่มีเวลาติดตามค้นหาด้วย มัวแต่ติดเรียนและก็เรียนหนักด้วยค่ะ ปีสุดท้ายแล้ว ฝึกหัดงานด้วย ผู้เป็นป้าคล้ายมีอะไรจุกที่อก ไม่เอ่ยอะไรกับหลานสาวอีก ถึงเรื่องราวของหลานชายคนเดียว ครึ่งชั่วโมงต่อมา ปานเรขาเดินออกจากบ้าน ตรงมายังบ้านของพิง ซึ่งรั้วติดกัน แต่บ้านของว่าที่หมอสาวราคา 17 ล้าน ส่วนบ้านของนายตำรวจหนุ่มประเมินราคาไม่ได้ เนื่องจากกลายเป็นวัตถุโบราณไปแล้ว กรมศิลปากรเห็นคงสั่งอนุรักษ์ไว้ไม่ให้รื้อ คำแปงรับไหว้เช่นเดียวกับพันทว่าทั้งสองสีหน้าสีตาไม่สู้ดีนัก แต่ก็รีบเอ่ย หนูกิฟนั่งรอข้างในก่อนเถอะ พิงเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง ปานเรขาหย่อนก้นสวย ซึ่งมียีนรัดรูปไว้ลงบนเก้าอี้หวายพลางถามว่า พี่พิงไปไหนคะป้า โรงพักวิทยุมาเรียกตัวน่ะ บอกว่ามีราชการลับมาก ให้ไปที่โรงพักด่วนที่สุด พิงเลยรีบบึ่งรถออกไป สั่งป้าว่าถ้าหนูกิฟมาให้รอด้วย อ๋อ ชีวิตตำรวจกับหมอเนี่ยไม่แตกต่างกันเลย ไม่มีคำว่าวันเสาร์หรืออาทิตย์ บางครั้งกำลังจะตักข้าวเข้าปากแท้ๆ โทรศัพท์เรียกให้เข้าห้องผ่าตัดด่วน คนไข้อยู่ในอาการโคม่า หรอ งั้นหนูกับพิงอยู่กินกันไปมิลำบากหรอ แต่หมอที่มีพรรษามากๆ เขาจะมีเวลาแบ่งไว้เสร็จสรรพค่ะ ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป ดอจ๊ะ หมอสาวสวยนึกขึ้นได้จึงรีบถาม ลุงพันธุ์ซื้อรถเก๋งให้พี่พิงขับไปทำงานหรอคะ เปล่า คุณอ้อยกับคุณเอกซื้อให้ พันเรียกคุณสองพี่น้องเต็มปากเต็มคำ ซึ่งสมัยก่อนเรียกเอกเฉยๆ ส่วนอ้อยเรียกหนูอ้อย เงินนั้นมันทำให้คนลิ้นอ่อน ปานเรขาเบิกตากว้าง ซื้อรถเก๋งให้เลยเหรอคะเนี่ย พ่อเลี้ยงเอกถ้าจะรวยเป็นร้อยล้านแล้วเดี๋ยวนี้ คงสงสารพิงมันที่ต้องโดยสารรถสี่ล้อแถวนี้ไปทำงานที่โรงพักริมเมือง แบบนี้ก็ต้องเค้นถามพี่พิงให้ได้ว่า ใครกันแน่ที่ให้รถ พี่เอกหรืออ้อย สงสัยจะเป็นอ้อยเสียมากกว่า ปานเรขาป้องคำถามเตรียมรอถามเขาคนนั้นแล้ว หนูจบแล้วจะไปประจำโรงพยาบาลไหน พันถาม ยังไม่รู้เลยค่ะต้องรอผลสอบอีกทีที่ไหนกิ๊บก็ไปได้ทั้งนั้น เกิดไปอยู่โรงพยาบาลไกลๆทำไง ก็ไปก่อนไงคะลุงแล้วค่อยๆย้ายเข้ามาในตัวเมือง อ๋อ ป้าคะอ้อยมาพบพี่พิงบ่อยไหมหลังจากที่พี่พิงรับตำแหน่งแล้ว ที่บ้านไม่เคยมาจ้ะแต่พิงไปทานข้าวกลางวันที่บ้านคุณอ้อยทุกวันค่ะ ใบหน้างามมีอากัปกิริยาอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นแต่ก็หายโดยเร็วพอเจ้าตัวรีบระงับยับยั้งสิ่งนั้นเสีย จะไปได้สักกี่น้ำพระเจ้าก็ไม่รู้เพราะลมเพชรหึงไม่เคยเข้าใครออกใครไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเจ้าหรือเป็นไพร่ ปานเลขาเปลี่ยนเรื่องคุยเสียไม่อยากให้เสียบรรยากาศระหว่างที่กำลังรอ ภายในห้องพันตำรวจตรีอุดมสวส เวลานี้มีชายคนหนึ่งแต่งตัวขมุกขมอมนั่งหน้าคล้ายจะร้องไห้อยู่ตรงหน้าสวสอุดม ร้อยตำรวจตรีพิงค้อมศีรษะนิดหนึ่งตามแบบฉบับของนายตำรวจ เอ้าหวัดดีพิงนั่งสิมีเรื่องด่วนมากถึงสองเรื่องในเวลาเดียวกัน รองสวสเหลือคนเดียวคืออาจหารผมให้ไปดูที่เกิดเหตุไฟไหม้ที่นาดอน พิงนั่งลงข้างๆชายชนบทหน้าตาคล้ายจะร้องไห้คนนั้น มีอะไรหรอครับสารวัตร เรื่องแรกนะสารวัตรใหญ่หายสาบสูญไปจริงๆผมสอบถามไปที่บ้านในเมืองแล้วทางบ้านบอกว่าสารวัตรใหญ่ไม่ได้กลับบ้านมาเป็นอาทิตย์แล้ว ขอโทษครับสารวัตรใหญ่มีภรรยาน้อยหรืออีหนูซุกซ่อนที่ไหนสักแห่งกำมังครับ เรื่องนี้ผมรับรองได้สารวัตรใหญ่เราคนนี้ไม่มีแน่ๆเพราะธรรมะธรรมโมอย่างกะอะไรดีผมร่วมงานกับแกมานานผมรู้ดี ทั้งนั้นหายไปไหน เรื่องนี้แหละที่ผมปวดหัวที่สุดคุณต้องมาช่วยผมคลำหาให้ได้นะเริ่มการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยแล้วแต่คุณจะเริ่มต้นสืบสวนสอบสวนเอาตรงจุดไหน วันนั้นพ่อเลี้ยงเชิญไปเลี้ยงฉลองร่วมกับคุณด้วยไม่ใช่หรือพิง ใช่ครับหายไปตั้งแต่วันนั้นเลยหรือครับท่าน นั่นสิเรื่องนี้เราจะต้องสืบสาวกันเลยล่ะอีกเรื่องนะนี่ไงเจ้าทุกข์ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกพ่อเลี้ยงไม้กวาดยิงด้วย M16 จนตายไม่เหลือแม้แต่คนเดียวยังเผาชนิดไม่เห็นซากบ้านกลายเป็นเถ้าถ่านไปด้วยพิงหันควับไปทางชายคนนั้นทันที แล้วไอ้น้องทำไมรอดล่ะ ผมไปเยี่ยวก่อนหน้าที่พวกมันจะถ่ายรูปเลยรอดครับ ฮะ ถ่ายรูปอะไร พวกมันบอกว่าให้พวกเราไปรวมกันที่ข้างๆฝาบ้านลุงจันตา จะถ่ายรูปเพื่อไปขอทะเบียนบ้านกับทางอำเภอ จากนั้นเสียงปืนก็รัวขึ้น ผมมาถึงหัวบันไดบ้านลุงจันตาพอดี จึงหลบเข้าใต้ถุนบ้าน แล้วผมก็เผ่นมาแจ้งความครับ เขาชื่อดอยนพิง เดินรอนแรมมา2 วัน 2 คืนจากดอยนาง ดอย เอ็งเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้รองพิงฟังสิ ครับ ดอยสะอื้นนิดหนึ่ง เริ่มลำดับฉากทันทีให้พิงฟังอีกครั้ง หลังจากที่เล่าให้สารวัตรสอบสวนอุดมฟังก่อนหน้านี้